โอ้ยอุ้ยเล่นน้ำเขาอีหลีอุ้ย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  บ่ยอมเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไปแล้ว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 เอาโอ้ โอ้ โอ้ พอพอก่อนพอก่อนโอ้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  โอ้โอ้บ่ไหวบ่ไหว เว้ย เอาจะไปกินทอยัง ยังไม่ร้อนหรอกค่ะเพิ่งเพิ่งโอ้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  โอ้ โอ้ เจ็บเจ็บ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้าค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะวันนี้ เช้านี้
คือจะเศร้าได้วะ
มิ่งตื่นแต่เช้าเลย Good morning เสียมิ่ง
คิดกูนี่ คิดกูนี่
<laughs> Good morning โอ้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 เฝ้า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 
เอ้ยเนาะ อย่าหลงพี่
ผู้ใดบอกให้อีพ่อซาโอ้ย บ่ทันใจวัยรุ่นจักหน่อย พูดน่ะพูดน่ะออกมาแล้วออกมาแล้ว สวัสดีครับโอ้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  โอ้ เม่ง อาลานอนหลับฝันดีบ่ครับเมื่อคืนนี่พูดน่ะโอ้ไปแล้วเด้อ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 ไปแล้ว <laughs> โอ้โอ้โอ้
เฮ้าเฮ้า
เฮ็ดหยังแม่อาลานี่
เฮ้า
เมิงเมิงเมิง
นี่แม่
เจ้าแม่ออกมากินน้ำแม่
ไปไปเปลี่ยน
ร้ายไม่เบาเลยนะเราอ่ะ
เปิดกระโหลกเลยเฮ้า
มามามา
นี่
ปุ่น เลียนลัดหน้าลัดหลังอยู่ปุ่นว้าเห็นบ่ปุ่นเห็นบ่ปุ่นโอ้ยเฝ้าบักคักเลย
ของมัน ยี่ยังยังมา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  มา มามาเร็ว
อีพ่อมาหยังตะเด็กตะดืนแท้ อ้าน อาลากระตื้นตั้งแต่เด็กตะดืนพุ่น แม่นบ่
เอาเอา
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว มิ่ง
เอา มา
มามาให้แม่ออกมากินน้ำเร็ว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 
เออ มามามา อยากอยากเห็นแม่เขาดิ
อืม
มาอี มา มา
อืม
มา
สายใยเขาเนาะ
เอา
ความรักความผูกพัน บ่ว่าสิเป็นสร้างหรือเป็นคน แม่ลูกนี่
เหยียบไปมันก็หลุดตัวเนาะ
เหยียบเพิ่นเหยียบไว้นั่น
ไปเลยมือตีเจ้าน่ะ ถอยเออเออเอาออกเอาออก
<laughs>
โอ้มินโยโยมินลีวะ
อะไรเหยียบสายยางไว้ลูกมิ่งมิ่งเออเอาออกเออ
ชุดลีวะ
สายยางมันหลุดลูก
ยังไม่นี่ นี่ยังไม่นี่นี่อ่ะแม่มาแล้ว
อืม
เหยียบ เอาออกก่อน เอ๊ะบอกให้เอาตีนออกเอาสายยาง
ก็มันโถงออกอย่างเมื่อกี้มันโถงออกแล้ว
มันเหยียบอีก
นั่นนี่เลยเนาะมันสงสาร
มันดึงออกเลยสายยางน่ะจับไปยามันเหยียบ ไม่เปิดน้ำได้สิเนาะ
เอา
อู้บักอันนี้เนาะ
ข้ามไปด้วยวะ
มื้อนี้หาลากินก่อนแม่ ลากินอิ่มก่อนเด้อจะเข้าแม่ค่อยกิน
วันนี้วันอะไร วันอาทิตย์ทั้งวันเลย
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าเบิดมือมือนี่
อาทิตย์ มัดมือเลยวันนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ เก็บลูกเก็บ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  เเอามาโชว์ลายอุ้ยมึงมึงเอาขาของโอ้ยแน่นอนเลยว่ะติดขายกขึ้นยกขึ้น เข้าไป
หิวน้ำก็เนาะ
เข้าไป อุ้ย อุ้ยไงเขาอุ้ยเขียละเขียละ
เอ้ยเหยียบขี้ตัวเองด้วยเอะ <laughs> เอ๊ะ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  ไอเหยียบขี้ตัวเองหยุด
ไปแล้ว
ไปแล้วเด้อนั่นสร้างน้อยไปแล้วนั่น เม้ง ถอยถอย
จะมาจะมา ไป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  ไปลงไป ออกไป
อย่าเหยียบสายยางละ
ไป เอาสมอฮะ ฮะฮะเอามา ฮะฮะ
เออเออ
ฮะ
อืม
ฮะ โคตรนี่โคตร ขาไป
เออ ขี่ผู้ใดคือเหม็นแท้นี่ฮะ
เอ้ย เอ้ย
เห็นบ่ โอ้โอ้โอ้แม่นหยังน้อแม่นหยังน้อ
คึกคึกคึก
คึกคักแต่เช้าเลยครับ แง่ ไปละเด้อเดี๋ยวเดียม มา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  โอ้ย
มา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  มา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  มามามา
โอ้ย
นี่ เสียผู้ใดนี่
มามาลูกมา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 
นั่น พังเลย
เอาออกให้แน่นั่นเออเออ เออจ้ะเออ กระติกน้ำ
เฮ้ยอย่าตบเผาอย่าเผาอย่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 า อย่าเดี๋ยวนี้ อย่าอย่าอย่า
เฮ้ยอีหยังล่ะ อีหยังละก้อนอีหยังละตกปอกบัดหนึ่ง
เดี๋ยว ออกเจ้า นี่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  ออกมา
มีหยังหาลาซอยบ่ครับ
เฮ้
ถุงยาง
ย เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว อาบน้ำบ่มิ่งอาบน้ำตาเศร้าวะ อาบน้ำตาเศร้าเลย
ตายเลยวะ
บ่มีโอกาสเด็บ
ตัวย่อปลาบ่
ผีดอกออกใบดอกนี่ ใบหล่นเบิดเหรอ
แท้แท้ นี่แท้นี่ ไม่มีใครเกิดสนใจให้เลย ไม่ได้คนดูมิ่ง ไม่มีคนกดสนใจให้เลย
เอ้ยโอ้ยเอ้ย ต้นไม้เลยสิดีด โอ้
เอา มอเตอร์ไซค์ผมเปล่า เครื่องขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะถึงเขาวะ
อืมอืม
ปะปะ
โอ้ยโอ้ย งานป่วนน่ะขอให้บอกมิ่งนะครับ มิ่งจะจัดให้พูดน่ะพูดน่ะต้นไม้ต้นนี้เออเอ้า
ปะ หอดปะหอดหอดหอดไม่หอดเดียว
คุณแม่คุณแม่ อาบน้ำไม่มิ่งเอออาบน้ำแต่เช้าเลยวะ
เงินเงิน ไปเร็วไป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 
ไปแล้วอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยแล่นน้ำเขาอีหลีอุ้ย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  แล่นน้ำมอเตอร์ไซค์เขาแหม่อุ้ย ใส่ล่ะ มากลับขึ้นมาเลยอุ้ย อุ้ยพ่อเปาลาไปน้ำเนี่ยพ่อเปาลาไปน้ำโอ้ย มุเจ้าสิไปใส่
มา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  อยู่ลงมาอยู่
สิไปร้านค้าอีกแล้วบ่ให้ไปมือนี่บ่ให้ไป
มามามาอยู่ลูกอยู่
พี่ดิว
จะขึ้นแล้ว
พี่ดิวลองลูกลองพี่ดิวลอง
มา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 
อุ้ย
ขึ้นแล้วบุญแม่
เอา
นี่มามา นี่ ไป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 
หยุดเลย ไปไปกลับขึ้นกลับขึ้นก่อนหลอกกลับขึ้นก่อน โอ้ยโอ้ย พ่อเปาพ่อเปายัดตัวลานะยัดตัวลาเด็ดขาด บ่ยอมเลย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย ไปแล้ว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 เอาโอ้
ไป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 
โอ้
ปะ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 
โอ้ พอพอก่อนพอก่อนโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้บ่ไหวบ่ไหว เว้ย เอาจะไปกินทอยัง ยังไม่ร้อนหรอกค่ะเพิ่งเพิ่งโอ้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  โอ้โอ้ เจี๊ยบเจี๊ยบ ปาด โอ้โอ้โอ้ โอ้ อุ้ยเอาขึ้นเป็นแท็กซี่มาที่นี่โอ้ เอา เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เดียม ขึ้นเตียงเลยพี่เดียม ไปแล้ว โอ้ โอ้ เจ้านี่เนาะ โอ้โอ้โอ้ หยุด ถอยถอยลูกถอยเอาเอาหลอกหลอกออกไปพุ่นนะ อุ้ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ กด subscribe กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของ น้องมิ่งมงคลค่ะ แล้วก็ แม่หางดีจ้า มาดูความน่ารัก ความสุขของแม่กับลูกกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ